อย่างที่เล่าไปแล้วนะว่าไอ้ตัวของ ธรรมจักรมันจะต้องตั้งอยู่บนเสานะครับแล้วก็จริงๆแล้วตามคติของอินเดียตั้งแต่ในสมัยพระเวทเป็นต้นมาเนี่ยไอ้ตัวจักรเนี่ยมันก็มีความสัมพันธ์กับการเป็นสัญลักษณ์ของดวงอาทิตย์นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ตัวธรรมจักรจะต้องตั้งอยู่บนเสาเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกเลยจริงๆเมื่อกี้ที่คุณสุจิตอธิบายถึงตัวของเสาอโศกใช่ไหมครับก็คือเราจะเห็นว่าตั้งแต่พ.ศ. 200 กว่าๆเนี่ยบนหัวเสาของพระเจ้าอโศกเนี่ยทำเป็นรูปสิงโตนะแต่ว่าที่ฐานเนี่ยจะต้องมีตัวธรรมจักรล้อมรอบอยู่แล้วธรรมจักรที่ว่าเนี่ยมันมีสัญลักษณ์ที่มันเกี่ยวข้องกับวันเวลาด้วยนะครับเพราะว่ามันจะล้อมรอบไปด้วยสัตว์ประจำทิศทั้ง4นะครับช้างม้าโคสิงห์ประจำทิศเหนือใต้ออกตกแล้วไอ้ตัวของการที่มันมีไอ้ตัวธรรมจักรอยู่เนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงการเคลื่อนผ่านของวันเวลาในแต่ละวันเพราะฉะนั้นไอ้ตัวธรรมจักรเนี่ยนอกเหนือจากที่มันจะหมายถึงตัวของพระธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วนะครับมันก็ยังหมายถึงตัวของไอ้สิ่งที่มันแพร่กระจายไปทั่วนะครับสกลจักรวาลไปทั้ง4ทิศและในขณะเดียวกันมันก็ ไปครอบคลุมถึงกาลเวลาทั้งหมดมันเป็น space and time พร้อมกันในทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเวลาที่ ตัวของศาสนาพุทธนะฮะได้แพร่กระจายเข้ามาในอุษาคเนย์ ได้แพร่กระจายเข้ามาในสุวรรณภูมิ กลุ่มวัฒนธรรมแบบที่นักโบราณคดีเรียกว่าวัฒนธรรมทวารวดีเนี่ยนะครับเขาก็มีการสร้างในตัวของธรรมจักรนะเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของ พุทธศาสนานะครับ เป็นสัญลักษณ์ของพุทธศาสนาที่แผ่เข้ามานะในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็เป็นสัญลักษณ์ที่มันซ้อนทับอยู่กับความหมายของไอ้ตัวของการที่มันแสดงถึง พระอาทิตย์เพื่อที่จะแสดงให้เห็นถึงความหมายของวันเวลาแล้วก็ แสดงให้เห็นถึงความหมายของพระธรรมที่มันแพร่กระจายไปทั่วนะครับทั้งโลกหรือว่าจักรวาลในภาษาสันสกฤตโบราณเนี่ยนะโลกและก็จักรวาลเนี่ยความหมายตรงกันเหมือนกันไม่ต่างกันเพราะเขายังไม่มีความรู้เขายังไม่รู้จักไอ้ตัวของระบบสุริยะจักรวาลเขายังไม่รู้ว่าโลกไม่ใช่ศูนย์กลางของจักรวาลนะครับ อันนี้เป็นภาพพุทธประวัตินะฮะตอนสำคัญตอนหนึ่ง ในพระไตรปิฎกเลยก็คือตอนแสดงยมกปาฏิหาริย์ก็คือพระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับจะ แสดง ปาฏิหาริย์โดยการ แสดงอิริยาบถต่างๆเป็นคู่ๆนะครับทำซ้ำเป็นคู่ๆอยู่บนต้นมะม่วงอันนี้เราก็จะเห็นว่ามีต้นมะม่วงอยู่นะครับแล้วเราก็จะเห็นว่ามีพระพุทธรูปปางประทับนอนอยู่สองข้างมีพระยืนอยู่สองข้างแล้วก็ที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับเราในที่นี้ก็คือ ข้างบนมีพระพุทธรูปในอิริยาบถที่ประทับนั่งอยู่แต่ว่ามือทั้งสองข้างเนี่ยนะครับมือข้างหนึ่งของทั้งสองรูปนี้เขาจะ แตะอยู่ที่ตัวของ ลูกกลมๆตรงนี้นะฮะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงให้เห็นถึงพระอาทิตย์กับพระจันทร์ทำไมต้องเป็นพระอาทิตย์กับพระจันทร์คือในระบบสัญลักษณ์โบราณทั้งโลกเหมือนกันนะครับต้นไม้ที่มันตั้งต้นไม้ใหญ่เนี่ยมันเป็นแกนของจักรวาล นะครับแล้วสุดท้ายมันก็จะเป็นเขาหรือจะเป็นอะไรก็ตามแล้วก็การที่มันมีสัญลักษณ์ก็คือพระอาทิตย์กับพระจันทร์นะครับอยู่สองข้างเนี่ยมันก็วนอยู่รอบไอ้ตัวของแกนจักรวาลนะครับมันจะวนอยู่รอบแกนจักรวาลมันเหมือนกับที่ในคติของไตรภูมิจะพูดว่าพระอาทิตย์กับพระจันทร์เนี่ยวนอยู่ที่กึ่งกลางนะครับระดับความสูงที่กึ่งกลางของเขาพระสุเมรุเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยนะฮะมันจึงเป็นแสดงให้เห็นถึงการแสดงว่าพระธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับ ประดิษฐานอยู่ที่ตัวของกึ่งกลางของจักรวาลนะครับแล้วก็มีพระอาทิตย์และพระจันทร์ก็คือ Space and Time เนี่ยล้อมรอบอยู่พระธรรมก็แพร่กระจายไปทั่วสากลจักรวาลครับ
ยังมีธรรมจักรอีกอันมี พระสุริยเทพรวมอยู่ด้วย เราไปดูข้างใน ป้ายเขาเขียนว่าธรรมจักรศิลา พุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 13 คือประมาณพ.ศ. 1100 ถึง 1200 นะครับ เดิมอยู่ที่เทวสถาน กรุงเทพ หมายความว่าอยู่โบสถ์พราหมณ์ไงล่ะ ทำไมถึงอยู่โบสถ์พราหมณ์อ่ะ นั่นดิงงนะธรรมจักรเนี่ยไปอยู่โบสถ์พราหมณ์อ่ะ เพราะมีสุริยเทพอยู่ข้างล่างนี่ต้องอาจารย์ศิริพจน์อธิบาย
ครับก็เราจะเห็นได้ว่าข้างใต้ของธรรมจักรเนี่ยเขาจะแสดงเป็นรูปพระสุริยะซึ่งตัวเรารู้ได้ไงว่าเป็นพระสุริยะก็คือในพระหัตถ์ทั้งสองข้างเนี่ยจะต้องถือไว้ซึ่งดอกบัวทำไมต้องเป็นดอกบัวดอกบัวในคตินะครับสัญลักษณ์โบราณระบบสัญลักษณ์โบราณของอินเดียเนี่ยดอกบัวมันเป็นสิ่งที่โผล่พ้นน้ำเหมือนกับโลกเพราะฉะนั้นพระอาทิตย์เนี่ยเป็นสิ่งที่ ให้แสงสว่างให้ความอุดมสมบูรณ์ให้ไอตัวของ ความอุดมสมบูรณ์เนี่ยมันดำเนินไปในแต่ละวันเพราะฉะนั้นพระอาทิตย์หรือพระสุริยเทพเนี่ยจึงต้องถือไว้ซึ่งดอกบัวทั้งสองข้างนะฮะเราก็จะเห็นรูปของไอตัวของพระสุริยเทพเนี่ย ตั้งอยู่ประดิษฐานอยู่นะครับประดับอยู่ตรงส่วนใต้ของตัวดุมของธรรมจักรเนาะมันก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าตัวของ ในคติของอินเดียเนี่ยเขาเชื่อว่าพระสุริยเทพเนี่ยหรือพระอาทิตย์เนี่ยนะครับก็คือจักรที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าแล้วจักรตัวนี้เนี่ยนะครับมันก็จะต้องตั้งอยู่บนเสาเพราะว่าธรรมจักรตั้งอยู่บนเสาแบบที่คุณสุจิตอธิบายไปแล้วเนาะนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าก็ตัวเสาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เชื่อมต่อระหว่างโลกขึ้นไปถึงตัวของ สุริยมณฑลคือวิมานของพระอาทิตย์ คือวิมานของพระสุริยะได้ดังนั้นนอกเหนือจากไอ้ตัวที่ธรรมจักรเนี่ยในวัฒนธรรมแบบทวารวดีจะมีความหมายที่มันเกี่ยวข้องกับพระธรรมในศาสนาพุทธแล้วเนี่ย ไอ้คติที่มันผสมที่มันซ้อนๆทับกันอยู่เนี่ยมันก็เป็นผีพราหมณ์พุทธอยู่เนี่ยแหละนะครับก็คือมีคติที่มันเป็นนิทานของพราหมณ์ฮินดูที่มันผสมอยู่ด้วยก็คือตัวของจักรเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับตัวของพระสุริยเทพหรือพระอาทิตย์
นี่เขามีสุริยเทพอีกองค์ใช่ไหม
นะครับ
ไอ้นี่เขาเขียนไว้ว่าประติมากรรม บุรุษหรือสุริยเทพสุริยเทพนี่ต้องเป็นผู้ชายเท่านั้นนะห้ามเป็นผู้หญิงเพราะนี่เขียนว่าประติมากรรมบุรุษหรือสุริยเทพพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 13 คือ 1100 ถึง 1200 พ.ศ. นะครับ พบจากวัดหงส์จังหวัดอยุธยา
ครับลักษณะที่มันเป็นสัญลักษณ์แสดงให้เห็นว่าเป็นพระสุริยเทพอีกอย่างหนึ่งนอกเหนือจากการที่ต้องถือดอกบัว2ดอกแล้วก็คือมักจะมีประภามณฑลก็คือมีแผงคล้ายๆกับเป็นรัศมีออกมาเป็นรูปกลมๆอยู่ทางด้านหลังอันนี้ในระบบสัญลักษณ์โบราณเหมือนกันนะครับ เทพที่มีแสงสว่างทั้งหลายเนี่ยจะต้องมีประภามณฑลอยู่ข้างหลังเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าตัวเองเนี่ยส่องสว่างอยู่ ถ้าเกิดใครเคยเห็นพระพุทธรูปโบราณของอินเดียนะเราก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีแผ่นกลมๆอยู่ข้างหลังไอ้ตัวเนี้ยนะครับเขาเรียกว่าประภามณฑลนะถ้าเราไปดูภาพจิตรกรรมในอินเดียนะครับโดยเฉพาะอินเดียเหนือเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าไอ้ตัวประภามณฑลที่เป็นแผ่นกลมๆหลังตัวของ พระพุทธเจ้าเนี่ยเขาจะต้องระบายไว้ด้วยสี6สีเพราะว่าอะไรเพราะว่าตามคัมภีร์ในพุทธศาสนาระบุว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยจะเปล่งฉับพลันทรังสีคือรังสีสี6สี มีแสง6สีเปล่งประกายออกมาตลอดเวลาพระสุริยะก็เหมือนกันครับ
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง